ธรรมะไตรปิฎก ในเช้าของวันที่ สามสิบ มีนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อย หกสิบสาม ณ สวนธรรมิกราช ท่านพระยาธรรมิกราช ได้ขึ้นเข้าเฝ้านอบน้อม ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมา สัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านเพื่อเฝ้าฟังธรรม เมื่อท่านพระยาธรรมิกราช ได้ขึ้นเข้าเฝ้านอบน้อม ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมา สัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้วนั้น จึงได้นอบน้อม เฝ้าทูลถาม พระพุทธองค์ท่านไป ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมา สัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ลูก จะขอเฝ้าทูลถาม สภาวธรรม ของโลก นะเจ้าค่ะ กำลังจะเกิดอะไรขึ้น กับโลกใบนี้หรือเจ้าคะ เพราะลูกรู้สึก ไม่ค่อยดีเลย ลูกรู้สึกว่าการพลัดพรากจาก การตาย สิ่งที่ไม่ดี จะเกิดขึ้น แล้วก็ รู้สึกว่าโลกธาตุนี้ แปรปรวนไปหมด มี ยมทูต เทวทูต และมี สิ่งที่ แปลกๆเกิดขึ้นมากมาย อยู่ในโลกทิพย์ ลูกก็เลยรู้สึก ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ พระพุทธเจ้าค่ะ มันกำลังจะเกิด อะไรขึ้นกับโลกใบนี้หรือเจ้าคะ ขอพระพุทธองค์ โปรดจงเมตตา แสดงธรรม เรื่องนี้ ให้ลูกได้ฟัง ด้วยเถิด พระพุทธเจ้าค่ะ พระยาธรรมเอ่ย โลกธาตุ แปรปรวน เพื่อเปลี่ยนแปลง หมุนรอบเข้าสู่ยุคใหม่ พระยาธรรมเอ่ย กาลเวลาผ่านไปยาวนาน ก็จะมีสักครั้ง แห่งการ เปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ ซึ่งบางครั้ง ก็จะต้องเปลี่ยนแปลง ด้วยการ ชำระโลก ด้วยภัยพิบัติ บางครั้งก็ต้องเปลี่ยนแปลงด้วยการ สู้รบ แบ่งแยกดินแดน แบ่งเขตอาณาจักรต่างๆบางครั้ง ก็จะต้องเกิดขึ้น ด้วยภัย แห่งโรคภัยไข้เจ็บ โรคร้ายที่ระบาด ทำให้ผู้คนต้องล้มตายมากมาย บางครั้ง ก็เกิดการ แผ่นดินไหว เกิดการน้ำท่วมเช่นนี้เป็นต้น พระยาธรรมเอ่ย ฉะนั้นโลกธาตุแปรปรวน เพื่อที่จะหมุนรอบ ปรับโลกใบนี้ ให้หมุนรอบไปสู่ ยุคใหม่ ยุคแห่งความเจริญรุ่งเรืองทั้งทางจิตใจ และทางวัตถุ ฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ย โลกใบนี้กำลังหยุด เพื่อที่จะเดินต่อไปในยุคใหม่ และการหยุด จึงหยุดด้วยการ ชำระล้างกรรมวิบากแห่งเผ่าพันธุ์มนุษย์ทั้งหลาย เพื่อให้มนุษย์ทั้งหลาย ได้หยุดได้คัดได้กรอง ได้ชำระล้าง สภาวะจิตใจของแต่ละคน ได้หยุดอยู่กับที่ ได้พิจารณาตนฝึกฝนตน พระยาธรรมเอ่ย เมื่อเวลาผ่านไป ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็จะดนล่อนไปเรื่อยๆจะเหลือเพียงแต่ บุคคลผู้มีจิตใจตั้งมั่นในความดี บุคคลผู้มีจิตใจตั้งมั่นและแข็งแกร่งในคุณงามความดี ก็จะได้เข้าสู่ยุคใหม่ต่อไป ส่วนบุคคลผู้ใด ที่ไม่มีความเข้มแข็งพอที่จะข้ามพ้นวิกฤตเหล่านี้ ก็จะต้องล้มหายตายจากไป ซึ่งวิกฤตที่กระทบอยู่ณตอนนี้ ก็คือเศรษฐกิจของโลก และคือ โรคร้ายที่กำลัง ระบาดอยู่ ซึ่งสิ่งทั้งสองนี้เกิดขึ้นจากวิบากกรรมของมนุษย์ทั้งหลาย บุคคลผู้จะทำความดี ก็จะออกมาทำความดีมากมาย บุคคลผู้ที่จะทำความชั่ว ก็จะฉวยโอกาสนี้ในการทำชั่วก็มีมากมาย การวางจิตวางใจ ของผู้คนที่จะต้องรักษาตน ให้อยู่รอดพ้นจากในช่วงนี้ ก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะนำพาตน ให้ข้ามพ้นช่วงเวลาแห่งการหยุดโลกเพื่อเดินต่อไป ลูกทั้งหลาย ข้ามผ่านบททดสอบเหล่านี้ได้ ลูกก็จะเป็นบุคคล ผู้ที่เดินต่อไป ในยุคใหม่ได้ ถ้าลูกทั้งหลาย เป็นบุคคลผู้ไม่สามารถข้ามพ้นได้ ลูกทั้งหลายนั้น ก็จะต้องเป็นบุคคล ผู้ที่โดนตัดให้อยู่ในยุคนี้ยุคที่ผ่านมา ไม่สามารถข้ามสู่ยุคใหม่ได้ ฉะนั้นลูกทั้งหลายเอ๋ย จงสร้างและทำความดี จงใช้ความนิ่งใช้สติปัญญาแก้ไขปัญหา จงอยู่ตามสถานการณ์ ที่เกิดขึ้นดูแลตน และครอบครัวบุคคลที่รักให้ดี ตั้งมั่นอยู่ในกรอบของความดีแล้วความมืดมิดนี้ก็จะผ่านพ้นไป ลูกจะสามารถมีชีวิตใหม่ ในยุคแห่งความเจริญรุ่งเรือง บัดนี้ตอนนี้โลกกำลังหมุนรอบเปลี่ยนแปลงสู่ยุคใหม่ ฉะนั้นลูกทั้งหลายทำได้เพียง ทำให้ตนนั้นเป็นผู้ที่สามารถ ข้ามกาลเวลาช่วงนี้ได้ ก็ดีแล้วล่ะพระยาธรรมเอ่ย พอจะเข้าใจและสินะพระยาธรรม ทีนี้ ลูกก็ลองพิจารณาตามเป็นขั้นๆไป ตามสามระดับที่กล่าวมานี้นะพระยาธรรม ข้อที่หนึ่งก็คือ โลกกำลังจะหมุนไปในยุคหนึ่ง ยุคที่มีความเจริญ ทั้งทางโลกทั้งทางธรรม ฉะนั้นโลกเอ๋ย โลกทิพย์จึงกำลังทำการเปลี่ยนแปลง หลายอย่าง ให้ โลกใบนี้ ได้ข้ามไปสู่ยุคใหม่ ฉะนั้นจึงทำการคัดกรอง และหยุดโลกเพื่อเดินต่อไปสู่ยุคใหม่ ก่อนที่จะได้เริ่ม ในยุคใหม่ทุกคนก็ต้องได้รับผลกระทบชำระล้างกรรมของตนและกรรมเผ่าพันธุ์ ลูกทั้งหลายจะข้ามวิกฤตเหล่านี้ไปได้ ก็ด้วยจิตใจอันตั้งมั่นในความดี อยู่ในกรอบแห่งศีลสมาธิปัญญา มีสติ ตั้งมั่นอยู่ในความดี ลูกก็จะผ่านพ้นไปได้นะ และที่ลูกได้เห็นว่า ยมทูตเทวทูตทำงานวุ่นวายกัน โลกทิพย์ ก็วุ่นวายไม่ต่างจากโลกมนุษย์ ก็ด้วยรอบนี้เป็นการ ชำระล้างวัฏสงสาร เพื่อปรับไปอยู่ในยุคใหม่ คัดกรองจิตที่มีศีลธรรม ให้เหลืออยู่ต่อไป จิตที่ไม่มีศีลธรรม หรือว่า บุคคลผู้ที่ กระทำกรรมชั่ว และจะต้องมีรอบ ให้ตัดล็อตใหม่ ในช่วงนี้ยุคนี้ บุคคลเหล่านั้นก็จะต้องถูกกวาดล้าง เงามืดกำลังปกคลุมวัฏสงสาร บุคคลผู้มีความดี ก็เปรียบเสมือนผู้มีแสงสว่างในใจตน จะนำพาตนให้ข้ามพ้นเงามืดเหล่านี้ได้ ฉะนั้นลูกเอ๋ย จงตั้งใจตั้งมั่นในความดีเถิดลูก แล้วทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไป พระยาธรรมเอ่ย ส่วนในสิ่งที่สองหรือในข้อที่สองนั้น จะมีการชำระล้างโลกด้วยการชำระกรรม มี คนที่มี ความดีและความชั่ว ก็จะแสดงปรากฏขึ้น เมื่อเกิดเหตุการณ์ต่างๆขึ้น คนที่ทำดีก็จะแสดงตัวออกมา คนที่ทำชั่วก็จะแสดงตัวออกมา ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็จะเกิดขึ้นเพื่อคัดกรอง และนำพาบุคคลผู้สอบผ่าน เข้าสู่ยุคใหม่ เป็นคนที่ ไม่ต้องมารับผล ของกรรมที่กระทบ อีกต่อไป คือเข้าสู่ยุคแห่งความเจริญรุ่งเรืองแล้วและอาจได้มีโอกาสฝึกฝนจนถึงซึ่ง การดับการเกิด ส่วนบุคคลผู้สอบไม่ผ่าน ก็จะต้องเป็นผู้ที่โดนกวาดล้างไป ฉะนั้นลูกเอ๋ย โลกธาตุกำลังแปรปรวนด้วยการชำระวิบากกรรม คัดกรองความดีความชั่วออกจากกัน หมุนรอบปรับใหม่เข้าสู่ ยุคแห่งความเจริญรุ่งเรือง ฉะนั้นทุกคนจำเป็นที่จะต้อง ฝึกฝนและทำความดีลูกเอ๋ย ทำความดีทำสิ่งที่เกิดประโยชน์ให้มาก แล้วทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ ต่อไปข้อที่สามก็คือ เมื่อโลกเปลี่ยนแปลงไปสู่ยุคใหม่แล้วทุกอย่างก็จะค่อยๆดีขึ้น จนถึงวันที่ มีความเจริญมาก ในจิตใจของผู้คน และสิ่งที่เจริญในจิตใจของผู้คน ก็จะส่งผล ทำให้ ความเจริญในทางโลกก็เจริญรุ่งเรืองด้วยเช่นเดียวกัน ฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ย เหตุการณ์ทั้งหลาย สิ่งทั้งหลายที่เกิดขึ้นกับโลกธาตุ ที่กำลัง ทำให้โลกใบนี้แปรปรวนมาก ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในตอนนี้ ก็เพื่อคัดกรองดวงจิตผู้ที่สามารถทำความดีและข้ามพ้นวิกฤตตัวนี้ไปได้ ส่วนบุคคล ผู้ที่ทำกรรมชั่ว ทุกอย่างก็จะค่อยๆลบล้างไปดึงไปสู่จุดที่ต่ำพระยาธรรมเอ่ย ฉะนั้นลูกทั้งหลาย ก็จงตั้งใจทำความดี เมื่อมีเวลา ที่หยุดทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ ไม่ต้องห่วงต้องทำอะไรให้มันมากมาย ก็จงตั้งใจประพฤติปฏิบัติฝึกฝนตน อบรมจิตของตน ให้สว่างไสวภายใน ให้จิตของตน ส่องแสงสว่างออกมาสู่ภายนอก แล้วให้ลูกทั้งหลาย สามารถที่จะข้ามพ้นวิกฤตเหล่านี้ไปได้ เช่นนี้ล่ะพระยาธรรมเอ่ย พอจะเข้าใจบ้างแล้ว หรืออย่างเรา จงกล่าวธรรมนั้นมาเถิดพระยาธรรม
สาธุเจ้าค่ะ ลูกพอจะเข้าใจแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ ว่าตอนนี้ ที่โลกธาตุกำลังแปรปรวน สิ่งที่ลูกเห็นทั้งน่ากลัว แล้วก็สับสนวุ่นวาย เกิดขึ้นในวัฏสงสารนี้ ก็คือการ ที่โลก ต้องหยุด เพื่อที่จะ พัฒนา ดำเนินไปสู่ยุคใหม่ และเป็นการคัดกรองดวงจิต ผู้ที่ทำดีทำชั่วออกจากกัน เป็นการชำระโลกด้วยวิบากกรรม บุคคลผู้ทำความดี จะสามารถข้ามไปสู่ยุคใหม่ได้ บุคคลผู้ทำกรรมชั่ว ก็จะถูกวิบากกรรมต่างๆ ทำให้ จะต้อง สิ้นไปดับไป ตายจากโลกนี้ไป ซึ่งก็เป็นช่วงเวลา ที่ทุกคนจะต้องพิสูจน์ตน ด้วยความเข้มแข็ง และข้ามผ่านไปให้ได้ ลูกพอจะเข้าใจ เช่นนี้แล้วพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณ พระพุทธองค์ที่ทรงเมตตา แสดงธรรมนี้ ให้ลูกได้ฟัง พระพุทธเจ้าค่ะ วันนี้ลูกต้องกราบ ขอลาก่อนนะเจ้าค่ะ เอาไว้ลูกจะมา เฝ้าฟังธรรมใหม่ พระพุทธเจ้าค่ะ
ก็ดีแล้วล่ะพระยาธรรม เมื่อลูกได้รู้เหตุแล้ว ก็จงนำเอาเหตุเอาผล เอาสิ่งที่เกิดขึ้น เอาสิ่งที่ควรแก้ไขไปประกาศต่อ ปลุกจิตทั้งหลายให้รู้ตื่น ตื่นขึ้นมาสร้างและทำความดีกัน เพราะช่วงนี้ เงามืดกำลัง เข้ามาบดบัง โลกเอาไว้ และทำให้โลกใบนี้แปรปรวนมาก โลกทิพย์กำลังคัดกรองดวงจิตอยู่ ทุกอย่างจะค่อยๆดำเนิน ไปตามขั้นตามตอน เมื่อถึงจุดสิ้นสุด ในโลกทิพย์ได้คัดกรองอย่าง ชัดเจนครบถ้วนแล้ว ในโลกมนุษย์ ก็จะหยุดวุ่นวายเอง ฉะนั้นลูกก็จงตั้งใจ ประกาศข่าวนี้ออกไป เพื่อให้ดวงจิตทั้งหลาย ผู้ครองกายในมนุษย์ ได้ประพฤติปฏิบัติทำความดีกัน ส่วนโลกทิพย์ เขาก็จะพิจารณาตามเหตุตามผล ตามปัจจัยอันสมควร แก่การชำระล้างดวงจิตทั้งหลาย ทุกอย่างจะค่อยๆดำเนินไป
สาธุเจ้าค่ะ พระพุทธองค์เจ้าขา แล้วจะ เป็นไปในทางที่รุนแรงขึ้น เรื่อยๆหรือเปล่าเจ้าคะ พอลูกมีความรู้สึกว่า สิ่งที่เกิดขึ้น มันเพิ่งจะเริ่มต้นได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของความรุนแรงที่จะเกิดขึ้นนะเจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ๋ย ก็ไม่ต้องไปตื่นตาม สิ่งที่รู้สิ่งที่เห็นหรอกลูก ตั้งสติให้ดี ทำจิตให้สงบตั้งมั่น ทำตามเหตุตามหน้าที่ ที่แต่ละคนควรจะทำ สิ่งใดเกิดขึ้นเป็นสิ่งที่สมควรแล้วที่จะเกิดขึ้นในความเป็นจริง แต่เราทำในเหตุที่ดีเข้าไว้ ไม่ว่าจะเกิดสิ่งที่รุนแรงขึ้นขนาดไหน เราก็จะข้ามพ้น มันไปได้เอง
สาธุเจ้าค่ะกราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ที่ทรงเมตตา แสดงธรรมนี้ให้ลูกได้ฟัง ลูกพอจะเข้าใจแล้ว พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ